แต่ว่าน้ำ ลอยไปใส่ขี่ไปใส่มีแต่น้ำ
ว่าย
อ๋อ
มีแต่น้ำ
อืม
จังว่าผมว่าอยู่นี่
ฮะ
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
มันมีอยู่นี่ผมว่าเลขเนี่ยมันสิมี มีหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
หืม
น้ำน้ำนี่น้ำหลายๆนี่
น้ำน้ำได้หลาย
ไปเห็นตะน้ำเนี่ย
ไม่
เออมีแต่น้ำแล้วก็อีกตัวหนึ่งมันสิมี เอ่อสิมีศูนย์ศูนย์ห้า
อืมตัวนี้คือ
แล้วก็
ศูนย์ศูนย์หากับหนึ่งหนึ่ง
กับหนึ่งหนึ่งกับเจ้าเสี่ยวไส้กันสามตัวก็สิมี อ่า หนึ่ง
จดไหม จดตัวเนาะ
อ่า
หนึ่ง
บ่จดแล้วก็ถ่าฟังแล้วถ่าเขาจดอยู่เนาะ
อ่า
ตอนเสร็จแล้วบ่บอกเด้บ่จดอ่ะ
เออ
อืม หนึ่ง
มันสิมีหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งมันมีอยู่แล้ว หนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เออ
หนึ่งมันก็น้ำ
อืม
อ่า บานี้สองสงสัยว่ายั่งสองจังสิยุดยุดได้
เออ
เออ
สองยั่ง
เออ อื
ผมมาคิดพิจารณาเบิ่งนี่นี่มันสั่นสองน้ำอาจจะเป็น
ม
ศูนย์ ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
โอ
อืม้
โอ
สอง้ห้าศูนย์
เท่านั้น
เออ
อืม
ศูนย์
โอ
ห้า
แต่
้
สอง
ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ล่างๆเนี่ย
ล่างนี่หนึ่งหนึ่ง
โอ
ไอ้ยา
เลขสิบเอ็ด้นั่นแหละ
เสี้ยนล่างเลยนี่พี่น้อง
อ๋อ
หมดก่อนจะสามเจ็ดล่างเม็ดเดียว
อ่า
อืม ว่างานงวดว่ามันมัน มาสองหก
อืม
อ่ะ
ลดแต้มออก
มันก็เป็นสองสอง
<laughs> งวดต้องหันเจ้างวดก่อนเนี่ยสามเจ็ดแขนแขนเลยเจ๊
อ่า
ห้าศูนย์สองว่ะตี
ห้าศูนย์สอง
โอ้
ห้าศูนย์สองเหลือ
อืมหรือ หรือศูนย์ศูนย์ห้า
สามตัวจะมีสองชุด
อืมนี่แหละมีซ้ำนี่
ศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็ ห้าศูนย์สองหรือศูนย์ห้าสอง
อืม
ล่างเม็ดเดียวหนึ่งหนึ่ง
อืม หนึ่งหนึ่ง
ไอ้จ้ะพี่น้อง เอฟซี
บางหันมันก็ ห่วยลอตเตอรี่มันผิดตัวเดียว
ก็จะไม่ถือแล้วว่าที่หนึ่งปี
อืม
เออยังไม่ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ปะโต้
โอ้ พิษแต้มหนึ่งเกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
ผิดแต้มหนึ่ง ไปเบิ่งไก่เคี่ยงกับอะไรมันคนละตัวห้ามเลยว่าว่าเสี่ยวไก่เคี่ยงเนี่ยวะ
เออเออ
อ่า
เออมาจังสั่นเองวันนี้
ว่าจะได้แก้แก้งนั่นก็บ่ได้มันอยู่คนละหม่องเตี้ย
เออ
เออที่หนึ่งหนึ่งนั่นแหละ
เอางวดที่แล้วได้ตัวเลขก็พอ
ว่าจะได้สองหก
เออมีสองหก สองหกกับอีหยังกับหาอีหยังนี่แหละงวดก่อนนี่
เออ ผิดแต้มหนึ่ง
เออพลิกแต้มหนึ่งเลยว่ะ
โอ้หาสองอ่ะ
อืม
อืม
หมดก่อนนี่ที่จัง
หาสองหกสองในงวดก่อนมันมา
เออ เอองวดก้อนๆผลก็สามเจ็ดเต็มเต็ม
อืม
บ่ต้องกลับเลย
แมนหานี่
อืม
หามันยังยังยัง
งวดนี้ที่หา
เออ
สองก็อาจจะยังสองน่ะ
เออ
งวดนี้ที่
จักสิอยู่หลักใดแมน
โอ
อืม้
พิจารณามึงแล้วเพราะว่า มันมีเรือ
โอ้
อืม เรือมันก็ต้องหาคนอยู่ในหันว่ามันอยู่เรือนั่นนี่ ไอ้ มีอยู่สามคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละเบิ่งจังไง
เอ ออืม
เป็นยังไม่ยิ่งกับใครผู้ชายจี
อ่า
เป็นผู้ชายใครไม่ยิ่งจี
แต่ว่าไปไส แล่นไปไสน้ำคล้ายๆว่าคือทะเลนี่
อ่า
น้ำท่วมคือทะเลไปไสมีแต่น้ำ
อืม
อืม
นี่แหละก็สิว่าเนี่ยมันลางเนี่ยมัน คิดว่า เป็นสิบเอ็ดนี่แหละไป
เออ
อ๋อ เป็นไปได้เบิดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่จะสองสองยังออกได้เนาะ
อ่า
อืม
ภาษายังหนึ่งหนึ่ง
อืม
มีสอง สองหาอย่างงวดก่อนเนี่ยสองหา
เออ
มันเป็นสองหลายโพด
โอ้
มันเป็นหาสองหาพุ่นเนาะ
สองทั้งบน
เออ
สองทั้งบนสองทั้งล่างดิ
เออ มันมันผลมาพร้อมกันเลยวะที
อ่ามันมาพร้อมกัน
ซื้อสองสองหานี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
โอ้
ว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็อยู่คนละหม่องดิ
อืม
โอ้ยอยู่คนละหม่อง
อืม
โอ้ ก็เลยบ่ได้สั่ง
บ่บ่ได้ครับ
ใกล้เคียงก็บ่ได้เพราะอยู่คนละจุดเด้
บ่ ของเฮามันมีหนึ่งของเขามัน มีเก้าพิษพิษเก้าตัวเดียวไง
โอ้
งวดว่างั้น
อืม
อืม
มาส่งหาหมานสิ
อืมอ่ะ
ผิดคนละลักเลยวะที
ลองเบิ่งอืม
อืม
ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะพอเนาะ
แต่ว่าสองมันมีทั้ง อยู่ท้ายมันมีเหมือนกันสองว่างันงวดว่างัน
เออ โอ้มันสำสำเลขตัวเก่ายังตัวนี้หาศูนย์
วันนี้ก็
แมนยัง
สองนี่
ยัง เลขตัวเก่ายัง
เออ เออ
มันก็สำเร็จสุไก่เคียงเออ
เรื่องทั้งสองตัวคนเดียวนี่หาสองนี่
แมน แมนต้องศูนย์สองบ่แต่ว่าศูนย์สองตัดออก
เออตัด ตัดตัดสองตัวก็มีหาศูนย์มีศูนย์สองมีศูนย์หาท่านไหม
อืม อ่ามันมาจังสัน
แมน
โอ้
ศูนย์ห้าเนี่ยตัวเดียวเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์ห้าสองเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
เออ เออตัวเดียวกันไหม
มันยังมาแบบนั้นเบิ่งเอ
อืม เออ
สองคืนแล้วพิจารณาเนี่ยเลขมันมาซุ่มเก่ามันก็มีมาก็มีก็มาจะมีมามาใหม่นี่ผมเบิ่งมีตั้งแต่อันซุ่มมาใหม่ก็มีตั้งแต่อันไอ้
อืม
มี สองไอ้ มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเท่านั้นนะแม่
อืม
อืม
ที่มาใหม่
อืม
สองหนึ่งหนึ่ง เลยไปตีเป็นเลขล่างไง
หนึ่งหนึ่งเสี้ยนล่างได้พี่น้องแล้วหวดก่อนกับล่างแขนแขนได้สามเจ็ดก็ได้
อืม เออ
โอ้กำลังฮือห้าปลาเปลี่ยนมันไกลบันไดกันเลยเลือกบันไดกันเลยหมดมาได้พี่น้อง
เออแม่นแหละอืม
อ่า
อีซี่ว่าแต่กรุงเทพกรุงทองกรุงไทยเขามาหาเลือกปานนี้ได้พี่น้องบ่ไกลเด้
คนดังนี่เนาะ อืม
เจ้าก็มากันนี่ก็ได้ ผู้ใดก็เจ้าที่ได้ผู้เขาเจ้าซื้อเป็นผู้นักเล่นเขาเจ้าเล่นได้อยู่แล้วนะ
อืม อืม
อืม
เออ
คนนักเรียนก็จะ มาไปแล้วเนาะ
เออ
เอาให้อีพ่ออีพ่อเป็นยกให้เบิ่งพี่น้อง
เนาะ
อ่ะพ่อจับให้นะ
อืม
จับให้จับบาทนะจับให้รู้จับบาทนะ อ่ะ แม่นบ่แน่น่ะจับ
ตั้งตั้งตั้ง ตั้ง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  อุเยอะเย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 อุเยเย อืมเอาเขา
เขาอืม
ยกยกไว้ถือไว้ถือหนังสือไว้
เออ
หงายหงายตั้งตรง
อืม
ตั้งตรงตรง
อืม
เออ
ตั้งตรงตั้งลงอีก
อุเยอะเย
เอาตั้งลงใส่หัวเขาเจ้าของก็ได้
ตั้งลงไหนเอ้
เอ
ย
อุเยอะเย
อเออ
อื
อ่า
อุเยอะเย
ม
อืม
อุเยอะเยอุเยอะเยอุเย
อืม อืม
อะเย
นี่ไปใส่หลอดไปใส่คาถาครับวันนี้
เออ
งัดคาถาลงไปอีก
โอ
อยู่อ้ยู่แล้วว่าสันว่า
เออ
อืมอยู่แล้วอยู่แล้ว
อ่า
อืม
อืม
ยองคาถาไปใส่ครับวันนี้สินี้ไปใส่หลอด
อย่าลืมสิบเอ็ดเด้อบนล่างไว้นั่งเด้อสิบ้เอ็ด
โอ เน้นตัวนี้สิพ่อ
เออ โอ้สิบเอ็ดเน้นสิบเอ็ดเลยบนล่างเลย
สิบเอ็ด
ข้ามันมาทางบนว่าสันว่า อืมกินเรียบ
นะขอบคุณ
อื
เลขสิบเอ็ดไฮโลนี่
ขอบคุณ
ม
โอ้สิบเอ็ดนี่กินเรียบ
อืม
เออ
หาหาโชคหาหมันเนาะ
อ้าว
อ่าครับผมอืม
สองหาศูนย์หนึ่งหาศูนย์ชุดนี้ละมาเมื่อกัน
อืมครับส่งส่งมันมานำๆด้วยครับผม
อ่า
อืม
อ่าขอบคุณพ่อหมอหวังมากครับผมเนาะ
หากันยังยัง
โอ้
หากันยังสองกันยังอยู่
อ่ะ
ระดับใดท่าน
อ
อืมื
ม
อยู่ว่างไหนล่ะวะที่
อ่ะ
อืมมันขอให้มันอยู่ทั้งสองตัว
อืมเอาให้เฮงปังๆทุกท่านครับผม
แม่นยังนี่
การเรา
นี่ของเราบ่นี่
ทางพ่อหมอหวัง
ของ
นี่เนี่ย
ของมหาเฮง
ซุ่มก็เจ้ามา
เนาะ
นี่ไหม
อยู่ก็เจ้าก็ขีด
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกเขา
กายก็เจ้าเขียน
พอเราก็จะเขียนเลขส่งให้เขา
อ่า
เตี้ย
อ่า
ฮะ
แล้วเขียนของเราของเรา
อ
ครับ
มือืเนี่ย
ม
คือก็เลขสองอ่า
โอ้โต
อืม
เนี่ยว่าสองยั่งเนี่ยยังยั่งอยู่เสือระดับใด
อืม เออมันสิไปอยู่หลักใดวะสะเวะ
อ่าอยู่ระดับใด
อืมแต่ว่าย่างแท้
เนาะแคปหน้าจอครับผม
ยั่งแค่